สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Ride Rebels อย่าลืมกดติดตามช่องของเราก่อนที่จะเริ่มชมวิดีโอนี้ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ Hyundai Tucson รุ่นปี 2026 รถ SUV ขนาดกลางที่มาพร้อมการออกแบบทันสมัยและเทคโนโลยีล้ำสมัย Hyundai Tucson ใหม่มาพร้อมกับดีไซน์ภายนอกที่โดดเด่น เส้นสายลำตัวเรียบหรูพร้อมไฟหน้าแบบ LED และไฟท้ายที่ออกแบบให้สวยงามและสว่างชัดเจน ระบบกระจังหน้าขนาดใหญ่ให้ความรู้สึกทรงพลังและทันสมัย มาพร้อมล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ที่มีขนาด 18-20 นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นทำให้การขับขี่มั่นคงและนุ่มนวล ภายในของ Hyundai Tucson ปี 2026 ออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายสูงสุด เบาะนั่งหุ้มด้วยวัสดุคุณภาพสูง พร้อมระบบปรับอุณหภูมิและระบบทำความร้อนในเบาะ เพิ่มความสะดวกสบายสำหรับผู้ขับขี่และผู้โดยสาร พื้นที่ภายในกว้างขวางสามารถปรับเบาะหลังเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้ ระบบอินโฟเทนเมนต์ใหม่มาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับการเชื่อมต่อ Android Auto และ Apple CarPlay และยังมีระบบเสียงรอบทิศทางเพื่อประสบการณ์ความบันเทิงเต็มรูปแบบ Hyundai Tucson 2026 ใช้เครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตรพร้อมระบบเทอร์โบให้กำลังแรงและประหยัดน้ำมันระบบขับเคลื่อนมีทั้งแบบ 2 ล้อหน้าและ 4 ล้อให้ความมั่นใจในการขับขี่บนทุกสภาพถนน ระบบเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและประหยัดพลังงาน ระบบความปลอดภัยครบครันด้วยระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนมุมอับสายตา ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ และถุงลมนิรภัยรอบคันเพิ่มความมั่นใจทุกครั้งที่ออกเดินทาง นอกจากนี้ Hyundai Tucson 2026 ยังมาพร้อมฟีเจอร์อัจฉริยะเช่นระบบช่วยจอดอัตโนมัติ ระบบตรวจจับสภาพถนน ระบบเตือนรถออกนอกเลน และระบบสั่งงานด้วยเสียงทำให้การขับขี่สะดวกสบายและปลอดภัยมากขึ้น อีกทั้งยังมีเทคโนโลยีการเชื่อมต่อผ่านสมาร์ทโฟนทำให้ผู้ขับขี่สามารถตรวจสอบสถานะรถ เปิด ปิดระบบปรับอากาศ และระบบล็อกรถจากระยะไกลได้ สำหรับผู้ที่มองหา SUV ขนาดกลางที่รวมความสวยงามการขับขี่ที่มั่นคง และเทคโนโลยีล้ำสมัย Hyundai Tucson 2026 เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่ง ด้วยการออกแบบที่ทันสมัย ความสะดวกสบายสูง และระบบความปลอดภัยครบครันทุกการเดินทางจะเต็มไปด้วยความสนุกและมั่นใจ อย่าลืมกดติดตามช่อง Ride Rebels เพื่อไม่พลาดวิดีโอรีวิวรถใหม่ๆ และข่าวสารยานยนต์ล่าสุดขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมแล้วพบกันในวิดีโอต่อไป